สวัสดีค่ะเคียวนะคะเซลล์โครงการคอนโด The Livin Ramkhamhaeng ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเคียวก็จะพาพาทุกคนค่ะ ชมห้องตัวอย่างแบบใหม่นะคะ ที่ไม่ต้องมาที่สำนักงานขายก็สามารถที่จะดูห้องตัวอย่างได้เสมือนจริงเลยค่ะ นั่นก็คือวิธีการของ Virtual Tour นั่นเองค่ะ ที่เสมือนว่าคุณได้มาอยู่ที่ห้องตัวอย่างจริงเลยนะคะ ซึ่งสำหรับการดูห้องตัวอย่างจริงแบบนี้จะมีข้อดีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ
แทนแทนและนี่คือหน้าตาของ Virtual Tour นะคะ ของโครงการ The Livin Ramkhamhaeng ค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างเป็นห้องหนึ่ง Bedroom นะคะ ขนาด ยี่สิบแปด ของเราค่ะ หมุนเข้ามาก็สามารถจิ้มได้เลยนะคะ ว่าอยากดูห้องนอน ห้องนั่งเล่นค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวาได้เลยนะคะ ว่าชอบห้องแบบไหน อันนี้แบบมุมกว้างด้านหน้านะคะ เข้ามาก็หมุนได้เลยซ้ายขวานะคะ และมาดูกันนะคะว่าการดูห้องตัวอย่างแบบ Virtual Tour หรือว่า Online Virtual Tour นั้นดียังไงนะคะ ข้อแรกเลยค่ะก็คือเหมือนว่าเราได้มาดูห้องตัวอย่างจริงนะคะ เพราะว่าสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ ข้อสองนะคะก็คือสะดวกชมได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ อยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะเยี่ยมชมโครงการได้นะคะ หรือว่าจะนัดหมายกับทางเซลล์เพื่อติดต่อเรียลไทม์ก็ได้ค่ะ สามารถที่จะชมห้องตัวอย่างคนเดียวก็ได้ หรือว่าจะชมกับเพื่อนก็ได้นะคะ ที่สำคัญค่ะสามารถส่งลิงก์นี้ให้เพื่อนได้นะคะ